สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนด์ค่ะ แม่เวียงซื้อกุ้งมา ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งห้าสิบบาท <laughs> สิเฮ็ดกุ้งจ่อม เลือกตัวมันนั่น เลือกตัวมันบ่มีเซาเบ้า เลือกเอาตัวมันบ่มีเซาเบ้า ตัวมีเซาเบ้า เอาไปคั่วให้มันสุก ตัวมีเซาเบ้า เซาเบ้าเป็นจั่งใดบางคนก็สิบ่รู้จักเนาะค่ะ ที่มันมีอันแก้มออกอันนี้ มันสิมีแก้มเป็นจั่งซี้ แก้มมัน ก็เลยสิเลือกออก ถ้ามีแก้มนี่ บ่กล้า บ่กล้าเฮ็ดดิบ ต้องไปเฮ็ดสุก ตัดออกแล้วก็เฮ็ดสุก เลือกเอาตัวบ่มีไปเฮ็ดกุ้งจ่อม กุ้งจ่อมนี่ก็แช่ เลือกมาแล้วก็ไปแช่น้ำซาวข้าว แช่น้ำซาวข้าว ข้าวเหนียวกับเจ้าก็ได้ ที่เราแช่ เราอั่นสิ เอาน้ำซาวข้าวน่ะ เราสิหุงสิมานั่นน่ะ บ่ได้นึ่งข้าวก็สิหุงข้าวก็เอาน้ำข้าวเจ้า แช่ไว้จักครึ่งชั่วโมง แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาออกมา ทุบกระเทียมใส่ กะใส่กะเอาล่ะค่ะ อันนี้บ่ได้ตวงตายโตดอกกะเอา ให้มันหอมนั่นล่ะ ทุบกระเทียมใส่แล้วก็ใส่เกลือ เกลือก็กะเอา กะว่าเราสิพอนัวพอดีล่ะ กะ อั่น เลยนัวจักหน่อยให้มันเค็มจักหน่อยเพราะว่า อั่น ตอนมันมันสามคืนแล้วเราสิมาแปลงนะ เราสิมา อั่น ทรงเครื่อง เราก็สิใส่น้ำสุก น้ำต้มสุกให้มันเย็นแล้วก็เอาลงมาใส่ ล่ะ เพื่อให้มันมีน้ำ เพราะว่าตอนเราเฮ็ดนี่เราสิบ่ได้ใส่น้ำ ใส่ข้าวเหนียว อันนี้กุ้งขีดหนึ่งเนาะ ก็สิใส่ข้าวเหนียวจักครึ่ง ครึ่งไข่ไก่นี่ล่ะ หาประมาณว่ายุบหนึ่งนี่แหละ อั่น จัก คันแม่นไข่ไก่หน่วยหนึ่งก็สิเอาจักครึ่ง อ่า เอาส่ำครึ่งหน่วยไข่นี่ล่ะ กุ้งขีดเดียวเนาะ หลายหลายเดะ อั่น ก็เป็นซาวเบ้าแบบนี้นี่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  เขาเอิ้นแก้มมันล่ะ แต่ว่า แก้มมันเวลาเรา อั่น เราบีออกมาเบิ่งนี่มันเป็นคือจั่งตัว เป็นคือจั่งตัวแมงสาบนี่เดะ เป็นคือจั่งตัวแมงไข่หลังนี่ นั่นล่ะ ก็เลย บ่กล้าดิบ บ่กล้า ไอ้ส้มบักน้อยมันก็ส้มกุ้งมันก็เฮ็ด เฮ็ดกินดิบเนาะ ก็บ่กล้ากินดิบ ก็ต้องเลือก เลือกเอาตัวบ่มีซาวเบ้า บัดนี้เราหมักไว้ ใส่เกลือ ใส่ไอ้กระเทียม ใส่ข้าวแล้วก็ขยำ ขยำให้ตัวกุ้งมันแตกเด้อค่ะ ถ้าตัวกุ้งมันบ่แตกมัน ไอ้ เกลือบ่เข้าไปข้างในมัน มันสิ มันสิออกไอ้ตุ๊ตุ๊นะ มีกลิ่น ก็บ่เหม็นดอก ก็มีกลิ่นแบบว่าบูดบูดตุ๊ตุ๊นั่นล่ะ ฉะนั้นต้องขยำ ขยำให้ ให้เกลือมันเข้า ใส่ผิดอันแล้วล่ะ เอาอันมีซาวเบ้ามาใส่พี้ เอาอันบ่ซาวเบ้าไปใส่พู้น ประสาทแท้น้อ นี่ล่ะ อันเด็ดบักพริกหนึ่ง เด็ดไปเด็ดมา เอาขวน เอาขวนทิ่มเอาอัน เอาเม็ดพริกไว้เนาะ เด็ดไปเด็ดมา เอาขวนไว้ <laughs> เอาขวนไว้ เอาเม็ดพริกทิ่มเด้ <laughs> ค่ะ จั่งซั้นล่ะค่ะ แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ